An elegant weapon for a more civilized age.
Until I downfall, my love, if you feel.
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผมก็ขอต้อนรับเข้าสู่ Muonline นะครับ season สิบหกนะครับเป็น season ปัจจุบันนะครับล่าสุดเลยนะครับ มาจาก ไอ จี ซี เอ็น นะครับผมเป็นคนที่ทำเซิร์ฟเถื่อนให้ คนไทยเล่นแล้วก็คนต่างประเทศหลายๆประเทศเล่นนะครับ ก็มีหลากหลายเวอร์ชันด้วยกันเยอะนะครับ ซีซั่นสิบหกนี้มันก็มีอาชีพใหม่มานะครับเป็นอาชีพปืนนะครับ ก็วันนี้ผมก็จะมาแนะนำ เริ่มนะครับเริ่มแนะนำการเล่นสำหรับคนเริ่มต้นนะครับว่า มันมีอาชีพอะไรบ้างนะครับ ในซีซั่นสิบหกนะครับในเวอร์ชันปัจจุบันนะครับสองพัน สิบสี่นี่นะครับสองห้าหกสี่นี่นะครับ ก่อนอื่นเราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ มาดู อาชีพ นี่นะครับ แต่ละเซิร์ฟมันก็จะมีเงื่อนไขนะครับมันไม่เหมือนกันนะครับบางเซิร์ฟก็เลเวลสองร้อยสามารถสร้างตัวละครได้บางเซิร์ฟก็ต้องซื้อพวก ไอเทมเปิดนะครับเพื่อต้องต้องเสียเงินซื้อนะครับ เดี๋ยวนะมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด มีอยู่สิบเอ็ดอาชีพนะครับแต่ละอาชีพมันก็จะมีสายในการเล่นไป หลากหลายนะครับวันนี้ผมก็จะมาแนะนำแค่เบื้องต้นนะครับ ว่าในซีซั่นสิบหกนี้นะครับสำหรับสิบเอ็ดอาชีพ มันแบ่งเป็นกี่สายนะครับแล้วก็เดี๋ยวรอไปลงคลิปอื่นนะครับว่าเจาะจงเป็นสายๆไปนะครับ ก็เดี๋ยวมาเริ่มตรงอาอาชีพปืนนะครับ สำหรับอาชีพปืน เท่าที่ลองเล่นมานะครับมันก็จะมีอ่าเฉพาะสายเวทนะครับ เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวมาลองสายไวเวทดูนะครับ สายอื่นเท่าที่เล่นมา damage มันไม่ค่อยขึ้นนะครับ ถ้าเป็นเซิร์ฟจริงน่าก็จะเล่นยากอยู่นะครับสำหรับเซิร์ฟเถื่อนก็แล้วแต่เซิร์ฟเลยนะครับบางเซิร์ฟเล่นง่ายบางเซิร์ฟก็ใช้เวลานานอยู่นะครับ อาชีพปืนนะครับเป็นอาชีพใหม่ที่นาอามา ในซีซั่นนี้นะครับ ใครสนใจก็ลองโหลดมาเล่นดูนะครับมีหลากหลาย เซิร์ฟนะครับ เท่าที่ลองเล่นดู ปืนนี่คือ เก่งนะครับ damage แรงมากนะครับ เพราะส่วนใหญ่เป็นเน้นสายเวทนะครับ เดี๋ยวเรามาดู skill นะครับว่ามันมี skill อะไรบ้าง พอยก็ขึ้นทีละห้านะครับ อันนี้เป็นอาชีพปืนนะครับ skill หลักๆนี่นะครับมันก็มีอยู่สี่ skill นะครับ บางเซิร์ฟก็ drop จากบอลบางเซิร์ฟก็มีขายในร้านนะครับแต่เซิร์ฟเถื่อนส่วนใหญ่จะมีขายในร้านหมดเลยนะครับ อาชีพปืนนะครับผม หลักๆก็เป็นสายเวทนะครับใช้ปีกเดียวกับพวก wizard นะครับ นี่นะครับ skill เดี๋ยวเรามาดู skill rune กันนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่อยากลองเล่นนะครับก็ลองหาสักเซิร์ฟหนึ่งนะครับที่มีมีคนเล่นเยอะๆ ก็ลองโหลดมาเล่นกันนะครับมันก็ไม่หนีห่างกันมากนะครับถ้าไม่ใช่เซิร์ฟจริง เพราะคนทำเซิร์ฟมีแค่คนเดียวนะครับ ไอ จี ซี เอ็น นะครับผมก็คือก็ขายให้พวก อ่า จี เอ็ม เขามาพัฒนาต่อมาปรับนู่นนี่นั่นนะครับ โอเคเดี๋ยวมาดูอาชีพปืน skill rune มีอยู่สอง skill นะครับเป็น skill น้ำแข็ง แล้วก็อันนี้ skill หมู่ครับอันแรกเป็น skill เดี่ยวนะครับ อันนี้เป็นปืน BA นะครับผม ชุดก็มีอยู่สายเดียวนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับอาชีพปืน หากเพื่อนๆสนใจก็ลอง เล่นดูนะครับ เดี๋ยวลองต่อไปนะครับ ส่วนเอลวิไนท์อะไรนี้ผมไม่แนะนำนะครับเพราะมันมีมานานแล้วนะครับ ก็จะแนะนำแค่อาชีพใหม่ๆนะครับ ต่อไปมาดู อาชีพใหม่ที่เพิ่มเข้ามาหลักๆนะครับสำหรับคนเล่นเก่าๆที่ยังไม่รู้ก็น่าจะมีหอกมีรูนวิสาและ Slayer นะครับผม มาดู Slayer นะครับ แต่ตั้งชื่อกัน เป็นตัวละครผู้หญิงนะครับ เท่าที่เล่นมา ยิ่งไวเยอะก็จะยิ่งแรงนะครับผม ก็คือ ทุกเซิร์ฟเวอร์นะครับที่ลองเล่นมาเปิดสร้างละครมามันก็จะมีไข่ตรงนี้นะครับเปิดใช้ได้เลยนะครับ เป็นไข่สัตว์เลี้ยงนะครับผม นี่นะครับ อธิบายเกี่ยวกับใส่ไข่สัตว์เลี้ยงของอาชีพนี้ก็คือไม่ต้องไปทำอะไรนะครับเวลไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวมันก็ รวมเป็น innovation ให้นะครับเป็น เป็นอ่าร่างที่ดีสุดยอดให้เลยนะครับผม นี่นะครับไม่ต้องหาหินหาอะไรนะครับเดี๋ยวมันก็เป็นแม็กซิมัมมันเลยนะครับผม มาดู skill นะครับ อืมเดี๋ยวเดี๋ยวดู แต่ละเซิร์ฟมันไม่เหมือนกันนะครับบางเซิร์ฟมีขายร้านบางเซิร์ฟมีอ่าต้องไป drop เองนะครับ อยู่ที่คนทำระบบนะครับ อ่าโอ้เออไม่ใช่ครับเดี๋ยวนะนี่นี่นี่ครับ อาชีพนี้ก็จะเป็นเหมือนเหมือน มีดเล็กนะครับ ก็ถือว่าแรงนะครับ หลักๆคือส่วนใหญ่เล่นสายไวกันนะครับ แต่ส่วนส่วนที่จะเจาะลึกเดี๋ยวมีไว้มีโอกาสผมจะไล่ทุกอาชีพทุกสายให้นะครับสำหรับซีซั่นสิบหกนี้นะครับ วันนี้ก็มาแนะนำให้สำหรับคนเล่นใหม่นะครับที่อยาก มาลองมาเล่นดูนะครับว่า ซีซั่นสิบหกมันมีอาชีพอะไรใหม่ๆเข้ามานะครับผม ก็ถือถือว่าแรงนะครับเท่าที่ผมลองเล่นมาอาชีพนี้นะครับ skill หลักๆก็จะมีหนึ่ง สอง สาม ห้า หก skill นะครับ เดี๋ยวมาดู skill ของ rune กันบ้างนะครับ เป็นตัวละครผู้หญิงนะครับแถมสัตว์เลี้ยงมาให้ด้วยนะครับ ต้องไปหาให้วุ่นวายนะครับผมณตอนนี้นะครับของเซิร์ฟไทย ของที่เขาเปิดกันก็เปิดขึ้นมาเยอะนะครับ เห็นมีอยู่ สี่ห้า เซิร์ฟนะครับ ก็คนเล่นเยอะกันทุกเซิร์ฟนะครับ ลองไปศึกษาหาข้อมูลนะครับชอบเซิร์ฟไหนก็ลงไปเซิร์ฟนั้นนะครับ สำหรับผมนี่ก็คือเป็นทำคลิปนะครับ เป็นแนวทางไว้ให้เพื่อนเพื่อนที่เล่นเริ่มเล่นใหม่นะครับ เดี๋ยวจะลงพยายามลงให้ทุกคลิปนะครับผม พยายามช่วงนี้ว่างแล้วครับ ถ้าไม่ติดงานก็เดี๋ยวต้องไป ศึกษาใหม่นะครับซีซั่นสิบหกนี่มีอะไรปรับเปลี่ยนเข้ามาเยอะนะครับ หลายๆอย่างนะครับผมเข้ามาเยอะมากนะครับ การตีบวกการอะไรนะครับ skill ใหม่ อาชีพ Knight อะไรพวกนี้ก็มาเยอะนะครับ มีหลากหลายเข้ามานะครับผม skill rune ก็มีสอง skill เหมือนกันนะครับผม นี่นะครับ สาย ใช้ไวหมดเลยนะครับ อาชีพนี้น่าจะไวนะครับ แต่สายอื่นผมยังไม่ได้ลองนะครับ ลองแค่สายไวก็ถือว่าแรงมากนะครับ โอเคนะครับต่อไปนะครับ ต่อไปก็จะเป็น rune wizard นะครับ rune wizard ก็เป็นสายเวทไม่ค่อยมีคนนิยมเล่นนะครับผม เพราะมันเท่าที่เล่นมามันไม่มีความโดดเด่นนะครับ ไปวอลก็ไม่ค่อยได้นะครับเป็นล่าบอสก็ไม่ไหวนะครับผม ต้องไปอ่าคือโซโล่เดี่ยวไม่ได้นะครับต้องไปเป็นปาร์ตี้นะครับสำหรับ อ่า rune wizard นะครับ มันเหมือนเอาอ่า wizard มาผสมเอลนะครับ เดี๋ยวต้องเวลให้เลเวลสิบก่อนนะครับ ถึงจะว่าไปดู skill ได้นะครับ ก็เป็นอีกตัวละครหนึ่งนะครับ ที่คนไม่ค่อยนิยมเล่นเท่าไหร่นะครับ แต่ผมจะพยายามเดี๋ยวลองอตอนทำคลิป เจาะสายอาชีพ เดี๋ยวผมจะลองให้เวลมันตันแล้วก็หาของนะครับ ก็จะลองทำเป็นคลิปพวกเป็นลองไปล่าบอสอะไรพวกนี้นะครับ ว่ามันไหวไหมนะครับ ก็ผมที่ทำคลิปนี้ผมทำหลายเซิร์ฟนะครับ แต่เซิร์ฟที่พวกล่าบอสล่าอะไรพวกนี้ก็ก็คือหาเซิร์ฟที่มันใกล้เคียงกับเซิร์ฟจริงมากที่สุดนะครับ พวกค่าค่า status อะไรพวกนี้ครับ ก็จะพยายามไม่กด buff นะครับ ไม่กด buff ไม่กดอะไร แล้วก็เอาที่มันค่าค่าทุกอย่างมันใกล้กับเซิร์ฟจริงนะครับ เพื่อเพื่อนๆจะได้ไปเป็นแนวทางนะครับ เป็นแนวทางในการเล่นนะครับผม เพราะบางเซิร์ฟนี่ก็มีรีได้นะครับ อย่างต่างประเทศนี่มีรีรี status ได้ด้วยนะครับ โอเคนะครับ ดูวิสานะครับ ก็ มีถือคาถานะครับ คาถาโล่นะครับ ชุดก็เหมือนชุดวินะครับ เวทบางเวทก็ใช้ของวิสานะครับผม เท่าที่เล่นมาเหมือนมีสองสายนะ สายสายเวทนะครับ แล้วก็ไวเวทนะครับ ยังไม่ได้ลองนะครับ ยังไม่ได้ลองนะรูวิสาเอาเป็นอ่าเดี๋ยวไม่ต้องห่วงนะครับ เดี๋ยวผมหา หาทำคลิปให้นะครับ ตอนนี้กำลังปั้นอยู่นะครับกำลังปั้นกำลังหาของมาอยู่นะครับ ก็ใจเย็นๆนะครับผม มาดู skill rune นะครับ rune มีกี่ skill ก็อ๋อมีหนึ่ง skill อย่างเดียวนะครับ skill ช็อต นี่นะครับ skill ช็อต ชิปอาชีพ rune wizard อาวุธมีถึงอาวุธอ่า Silver Heart นะครับ ชุดก็เป็นชุด หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะครับ ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ยากไม่ง่ายนะครับ โอเคนะครับ ซีซั่นสิบหกมีอาชีพใหม่ๆเข้ามานะครับ ส่วน Knight นะ Knight Knight มีอีกสายหนึ่งขึ้นมานะครับ ดาบโล่นะครับสำหรับซีซั่นสิบหกนะครับ ถ้าใครจะ ลองมาเล่นดูนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูให้ดูสักหน่อยนะครับ ก็คือเป็นสายดาบคู่ก็สายทวนนะครับ ไม่มั่นใจนะว่าสายทวนเป็นมันมีโล่เข้ามาครับ สาย ดาบโล่ครับผม นี่ครับมันมีโล่เข้ามานะครับ มี skill ใหม่เข้ามานะครับ skill ใหม่นี่ครับ เเท่าที่ผมลองนะ ผมว่าแทงไฟแรงกว่านะครับ แล้วแต่คนชอบนะครับ เดี๋ยววันหลังมาว่าเดี๋ยวทำคลิปเปรียบเปรียบเทียบให้นะครับผม บางคนก็บอกว่าแทงใหม่ดีกว่าผมแทงไฟน่าจะ แรงกว่านะครับ นี่นะครับมี โล่เข้ามานะครับเป็นสายดาบโล่นะครับ น่าจะเป็นสายไวนะยังไม่ได้ลองนะครับอันนี้ให้ไปดูคร่าวๆนะครับพวกสเตตง status ก็เดี๋ยวแนะนำทีหลังนะครับผม สาย นะครับ นี่ครับสายโล่ โอเคนะครับ ซัมมันก็มีนะครับซัมก็มีเอ่อ มาใหม่นะครับ summon เดี๋ยวเมื่อกี้ปืนน็อกสเลเยอร์ลูกวิสาด หอกนะครับ หอกอืมหอก เท่าที่ลองนะเมื่อก่อนนะส skill Shining นะครับแรงมากแต่เดี๋ยวนี้ เท่าที่เล่นนะมันเป็น magic pin นะครับ magic pin นี่คือมันได้เดี่ยวเดียวเนาะ skill หมูไม่ค่อยแรงนะครับ หลักๆสายแก่งไม่ค่อยมีใครนิยมเล่นนะครับหอกส่วนใหญ่เล่นสายไวกันนะครับ มีอะไรเนี่ยวิสาดไม่มีนะครับ summon มาดู summon นะครับ summon นี้มี skill เพิ่มขึ้นมานะครับ มีอีกสายหนึ่งเพิ่มขึ้นมานะครับ สายสมุดนะครับผม เป็นสายสมุดเพิ่มเข้ามานะครับ ซีซั่นสิบหกนี้ มีอะไรปรับเปลี่ยนเข้ามาเยอะนะครับ นี่นะครับมา มี นี่ครับมีสมุดเข้ามานะครับผม ก็ลองมาสัมผัสดูนะครับ อันนี้ เดี๋ยวเจาะลึกไว้ที่หลังนะครับไว้ที่หลังเจาะลึก ไป อยู่มาใหม่นะครับผมเป็น skill skill ผีนะครับ เป็น skill หอกครับเป็นเสกหอกออกมานะครับผมต้องใส่สมุดด้วยนะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ มาแนะนำสำหรับคนเล่นใหม่นะครับที่อยาก มาเล่นนะครับ ว่าเออซีซั่นสิบหกมันก็น่าเล่นขึ้นมาเยอะนะครับมีหลากหลายอาชีพให้มาเลือกนะครับ มีปืน Slayer rune wizard หอก Lord นะ magic magic ก็มีสองสายนะครับ สายเวทแล้วก็สายดาบนะครับสายดาบนี้ยังไม่ได้เจาะลึกนะครับดาบล้วนไวล้วนอะไรพวกนี้ยังยังยังไม่ได้ test นะครับ บัตรนะครับผม summon เอล สำหรับซีซั่นใหม่ๆนี้ค่าต่างๆมันไม่ได้หนีห่างกันมากนะครับ แต่เท่าที่ซีซั่นนี้ก็คือ อ่าปืนนะครับ ปืนนี่ขี้โกงสุดแล้วครับ สำหรับมอนสำหรับอะไรพวกนี้นะ แต่ วี ไอ พี มันก็นะ ก็จะมีหอกนะครับ หอกหลอดไนท์นะครับ ยัง เป็นเจ้าพวกสายวออยู่นะครับผม โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็จบคลิปไว้แค่นี้นะครับ เดี๋ยวไว้มาแนะนำ ใหม่นะครับผม โอเคครับ ขอบคุณมากครับ